ครับสวัสดีครับมีเจจะมาครับนี่นำสถานตัวจิกซ่อมนะ ตัวตู้คอน sumer แล้วก็ตู้ safety cut เมนไฟฟ้าบ้านนะครับ มีปัญหา มี arc มีกลิ่นไหม้ไหม
กลิ่นไหม้ครับ
อ๋อมีกลิ่นไหม้นะค่อนข้างอันตรายก็หยุดใช้โหลดนะครับนี่เจ้าของเขาก็ ปิด ตัว safety cut ลงนะครับ แล้วก็ปิด main เข้าตัวนี้เป็น main เข้าแล้วก็ตัวนี้ เข้าตู้คอน sumer นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับปิดโหลดหยุดใช้งานนะครับ โอเคตัวนี้ มี main ที่ก่อนเข้า safety นะครับ เป็นเบเกอร์มิตซูมิชินะครับโอเค ลายยันนี่ ฝั่งนี้ปิดแล้วนะครับ ก็โอเคครับถูกต้องนะครับ ปิดไฟแล้ว หยุดใช้โหลดอันนี้50 แอมป์ โอเคคราวนี้เราก็มาเช็ค ละลายด้านหัวนะ
ครับ
มีกลิ่นไหม้ด้านบนนะครับ เดี๋ยวต้องแกะดู ดูว่าเป็นแบน4แฉกได้ทั้งแบนทั้ง4แฉกนะ เดี๋ยวต้องขันดูกัน ตัดเร็วสุดก็5มิลลิแอมป์นะ
ใช่แล้วคราวนี้ผมก็ กดเบรกเกอร์ขึ้นมันดังปุ๊กเลยอ่ะ ข้างบนนะครับ
ดังในนี้เหรอ
ใช่
สายก็ไม่ละลายนะ น่าจะเป็นด้านในนะ สายเมนไม่ละลายนะครับ ต้องแกะดูนะ ถ้ามีดังปุ๊ก น่าจะเป็นตัวด้านใน safety นะ
ใช่ใช่
ดูแลสายไม่ละลายนะครับ ต้องดูตรงด้านล่างนะครับ เดี๋ยว mark สายก่อน ตัวนี้น่าเป็นลายอยู่ สำคัญต้อง mark สายก่อนนะครับ นี่ก็แกะดูสายล่างนะครับ ชุดล่างโหลดนะครับ สายไฟไม่มีละลายนะ น่าจะเป็นที่ตัว safety cut เองนะเราต้องแกะดูนะครับ แกะดูได้อยู่ ต้องแกะฝานะครับ พอดีรอยเป็นน็อตรอยทะลุอยู่นะครับ ว่าแล้วให้หมุนตาม ลอง จมูกดมจะมีกลิ่นไหม้นะครับ เดี๋ยวแกะดูแล้วกัน จะได้เห็น ว่าเกิดอะไรขึ้นด้านในนะครับ โอเค แกะน็อตดูนะ4ตัว โอเค แกะดูนะครับ สายไม่ละลายเนาะ ไม่ละลายละลายนี่คอยนะครับ คอยที่เป็นตัวตัดกันดูดนะครับนี่ คอยเสีย ก็ทำให้ตกใจได้เหมือนกันนะครับนี่กลิ่นไหม้นะครับขดลวดชั้นรอบนะครับ เห็นนะครับ ต้องสังเกตดีสายไฟใหญ่ไม่ละลายท่าน ตัวที่เป็นกันดูดมันนี่ตัวนี้เทส แต่ช็อต กันดูดไม่ใช้งานไม่ได้ ก็คือกันดูดเสียนะครับ โอเคต้องแกะดูจะได้รู้ว่าเป็นที่อะไรกันแน่นะครับ เบิกตังค์ใครแล้วเนี่ย
ผมนี่แหละครับ
มา
เท่าไหร่พี่แมว
ติดมา 2,500 ครับ โอเคครับนี่ก็เบิกมาแล้วนะครับเป็น STC Go นะเป็น safety เหมือนกัน เจ้าของมาดูก่อน มันหน้าตาแต่นี้ เป็นนาโนเนาะ S วิธีใช้นะเปิดนี่นะกด test นี่นะ
ครับ
กด reset นี่นะตัด ตั้งกันดูดนี่ เหมือนกัน ตั้งแต่6มิลลิแอมถึง30มิลลิแอมตัดดูด คนอะ
ครับ
มีแอร์ไหมเนี่ย
มีครับ
มีแอร์ถ้ามีแอร์ตั้งสัก20มิลลิแอม ตัดช้าหน่อยไอ้ถ้าจะเป็นเบรกเกอร์ธรรมดาดึงตัวนี้ออกนะ
ครับ
เนี่ยกดตัวนี้แล้วดึงออกมันจะมีไอ้นี่ฟิวอยู่ ดึงออกมาได้เนี่ย จะเป็นไฟสีแดงมันจะขึ้น แล้วดึงออกมา จะโชว์เป็น
ต่อตรง
แบบ ต่อตรงใช่ใช่เหมือนเราจะเชื่อมเหล็กหรืออะไรต่างๆอ่ะ
ครับ
สมมติมีซ่อมบ้านอะไรเงี้ยก็ดึงตัวนี้ออก ตัวนี้ก็กดเข้าไป
ถ้าเราไม่ดึงเหรอพี่
ไม่ดึงก็บางทีถ้ามันเชื่อมเหล็กหรืออะไรมันตัดไงมันมองว่า เรากระชากไฟอ่ะ
ก็คือใช้ไฟเกิน
ใช่ใช่ใช้ไฟเยอะๆต้องยังไงต้องเอาออกให้เป็น direct ไงก็เหมือนไม่ใช้กันดูดอ่ะ ไม่งั้นตัวไอ้ที่มันละลายที่เมื่อกี้
ครับ
มันก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวมันจะอาร์คอาร์อะไรประมาณนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวขอเจาะติดตั้งก่อนนะ ขอติดตั้ง โอเคครับก็ขันนะครับ เรา mark ไว้นะลาย mark ไว้ล่างลาย LN นะครับ การยึดละ โอเคเดี๋ยวค่อยปิดฝานะครับ เปิด main นะครับ โทษทีเดี๋ยวต้องปิดโหลดกัน ปิดโหลดตัวนี้กัน เช็คก่อนนะลายถูกต้องนะครับเดี๋ยว ปิดแฟลช ลาย นิวตันนะครับถูกนะครับเช็คแลมเช็คดูนะครับ แล้วก็กด test นะครับ อันนี้คือการดูดนะครับ ดูดแล้วก็ผลักขึ้นนะครับ โอเคผ่านนะครับ กด test ผ่าน ถ้าจะเอาเป็นธรรมดาก็ ปิดเบรกเกอร์ลงนะครับแล้วก็ ดึงชุดฟิวส์ออกแล้วก็กดเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ไฟจะแดงอย่างนี้นะ
ครับ
ก็ปิดลงก่อนนะครับ กัน spark ก็กดเข้า ผลักขึ้นเป็นการดูดนะครับตัวนี้ก็ตั้งเอา เปิดฝาตั้งเอากี่มิลลิแอมมีแอร์ก็ มี20 30ขึ้นไปนะครับเอา20ไปก่อนเพราะมันมีรั่วไหล บางทีถ้าแอร์หลายตัวก็30นะครับ โอเค
ว่าพี่
นี่20มิลลิแอม โอเคเดี๋ยววัดโวลต์ดูนะครับคือต้องตั้งเผื่อความชื้นไงเวลา ฝนตก ตั้งวัดหัวเมนนะครับ ตั้ง AC 225นะครับ ขาออกนะครับ225นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครอบฝานะครับแล้วก็ติดคู่มือการใช้ตรงนี้ โอเคครับ ครอบฝาแล้วนะครับ ปิดเปิดเมนนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะมีเมนย่อยนะ20 แอมป์20 แอมป์20 แอมป์ เมน50นะครับมีดีช็อตอะไรช็อตก็จะได้ตัดได้นะครับ เป็น Schneider Consumer โอเคเรียบร้อย ปลอดภัยนะครับระบบสายไฟก็เน้นให้ดีเข้าไว้นะครับเพราะว่า ราคาบ้านแพงกว่าเครื่องใช้ไฟ ตู้เมนไฟฟ้านะครับ บ้านบางหลังก็ราคาเป็นล้านนะครับ อย่าเหนียวค่าอุปกรณ์ยังไงก็ว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ คู่มือการใช้ก็แปะไว้ด้านข้างนี่นะ